สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผม มื้อนี้ผมสิ มาเว้า เรื่องข้อดีข้อเสียของเพจกับ Facebook ส่วนตัวนะครับผม อ่าเริ่มเป็น เพจดีกว่านะครับผม เพจ Facebook นี่ครับผม ข้อดีนี่ จะมีโฆษณาเข้าหลายตัวนะครับผม อย่างเช่นมี โฆษณาอ่าโฆษณาจากเลี้ยว โฆษณาจาก stream แล้วก็โฆษณาจาก วิดีโอไลฟ์สดนะครับผมแล้วก็การ รายได้จากดาวนะครับผมยัง สี่ตัว ที่แน่ๆนะครับผมมีรายได้สี่ตัวนะครับผม อ่าแล้วก็ เพจนี่คือมันสามารถ ตั้งผู้ดูแลได้นะครับผม สมมติว่า Facebook เข้าเป็นยังไป มันก็ยัง ยังน้อยๆเขาก็ยังมีผู้ดูแลนะครับผมมาลงคลิปหรือเฮ็ดอ่าตอบ ตอบโต้กับกลุ่มเป้าหมายของเขาได้นะครับผม บานี้ Facebook นะครับผมข้อดีก็คือว่า ก่อนเฮาสิมาเปิดโหมด มืออาชีพนี่นะครับผม เฮามีเพื่อนสมมติเฮามีเพื่อนห้าพันคนอยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับข้อดีคือถ้าเฮาเปิดโหมดมืออาชีพปั๊บ เพื่อนที่ติดตามเฮา เพื่อนจากเคยเป็นเพื่อนเออผมบอกผิดครับ <laughs> จากเพื่อนที่อยู่นำกันมานะครับผมจะกลายเป็นผู้ติดตาม ผู้ติดตามทันทีคือ ถ้าเฮาเฮ็ดคลิปไปโอกาสผ่านโฆษณาใน stream จะเร็วกว่าเพจนะครับผมนี่นะครับข้อข้อดีของ Facebook ส่วนตัวแต่ข้อเสียของเพจคือว่าเฮาต้อง เฮ็ดคลิป อีก สักระยะหนึ่งนะครับผมถึงสิมีผู้ติดตามถึงห้าพันคนได้ถึงจะ มีหมื่นคนได้ถึงจะผ่านโฆษณาได้นะครับผม นี่นะครับข้อเสียของเพจคือว่ามันจะใช้เวลานานกว่า ส่วน Facebook นี่นะครับผมมันก็เป็นเพื่อนที่เขาติดตามอยู่แล้วนี่ เพื่อนในเฟซอยู่แล้วนะครับผม ก็สิกลายมาเป็นผู้ติดตามแต่ข้อเสียบานพี่น้อง ส่วนหลายหมู่ใน Facebook นี่สิบ่เบิ่งคลิปเฮา เขาสิบ่ค่อยเบิ่งคลิปเฮาดอกครับผม คลิปที่เฮาลงไปคลิปเลี้ยวนี่ส่วนหลายสิเป็น พี่น้องครีเอเตอร์ที่เฮามาเฮ็ดคลิปแล้วเพิ่นมาติดตามเฮา ส่วนถ้าส่วนใหญ่นะครับผมสำหรับ อ่า Facebook ส่วนตัว มันถ้าเพจเนี่ยข้อดีคือว่ามันจะได้คนติดตามที่มาติดตามเฮาโดยผลงานของเฮาที่เฮาเฮ็ดไป มาติดตามเฮาจากคลิปเลี้ยวจาก คลิปยาวที่เฮาลงไปนะครับผมนี่นะครับข้อเสียข้อดีของแต่ละอย่างมันก็ต่างกัน Facebook ถ้าเฮาเป็นหยังไปสักมื้อนึงเฮาจำรหัสบ่ได้ เฮากับเขาบ่ได้แล้วครับผมถึงเฮาจะเป็นผ่านเกณฑ์ผ่านโฆษณาหลายๆตัวนะครับผม เพจนี่มันจะเฮาสามารถตั้งผู้ดูแลได้ ถึงเป็นหยังไปเฮาก็ยังมีผู้ดูแลนะครับผมมาดูแลแล้วก็เฮาไปสร้าง Facebook ใหม่ สร้าง Facebook ใหม่ก็ ยังเพิ่มเพิ่มเฮานะ Facebook ใหม่เฮามาเป็นผู้ดูแลของเพจได้อีกต่อไปนะครับผมนี่ข้อดี ครับผม ส่วนรายได้ของเฟซ มันจะมีการตั้งอ่า อะไรรายได้จากดาวรายได้จากดาวโฆษณาใน stream แล้วก็โฆษณาในเลี้ยวนี่ครับผม หลักๆแค่สามอย่างนี่เนาะผมอันโบนงโบนัสนี่ก็บ่ค่อยมีไผได้ดอกเนาะแม่นบ่ครับ แต่ผมกับบ่นี่ผ่านโฆษณาอย่างจ้างครับผมผ่านแต่ดาวทั้งเพจทั้ง อ่าโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับผมผมก็ดีสู้ต่อไปครับผมพี่น้องก็สู้ๆไปนำกันนะครับผม ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระก็ กด ไลค์กดแชร์ให้เลยนะครับผมไปแล้วครับ